มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้มาแบบสดๆร้อนๆค่ะ สำหรับเลขหลุดกองสลากนะคะ งวดวันที่ 17 มกราคม 2564 แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขหลุดกองสลากงวดนี้ค่ะ จะมีเลขหลุดอะไรมาบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ ถูกหวยรับปีใหม่กันนะคะสำหรับเลขหลุดกองสลากที่จะเอามาฝากกันนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ เป็นเลข3ตัวนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เลขหลุดเลข3ตัวนะคะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ ไปดูตัวต่อไปค่ะ ยังคงเป็นเลข3ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ และก็เป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 17 มกราคม 2564 นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะว่าเลข2ตัวงวดนี้จะมีเลขหลุดอะไรมาบ้างค่ะ เลข2ตัวค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ เน้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ยังคงเป็นเลข2ตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์รับปีใหม่ในงวดนี้นะคะ และเลข2ตัวสุดท้ายค่ะ เลขหลุดกองสลากนะคะ งวดวันที่ 17 มกราคม 2564 กับ 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็นเลข2ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ